เปิดประวัติดร.ทองเปลวกองจันทร์เด็กน้อยจากเมืองพระธาตุขามแก่นถิ่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมผูกเสี่ยวจังหวัดขอนแก่น ที่ใช้ชีวิตตามประสาเด็กหนุ่มทั่วๆไป แต่ใครจะรู้ว่าเด็กน้อยจากขอนแก่นในวันนั้น จะก้าวสู่เส้นทางการทำงานที่ยิ่งใหญ่ต่างๆอีกมากมาย เมื่อย้อนดูเส้นทางชีวิตของดร.ทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทานคนที่ 33 จากนักเรียนช่างชลประทานรุ่นที่ 35 วิทยาลัยการชลประทาน ที่มุ่งมั่นตั้งใจในด้านการศึกษาจนสามารถคว้าปริญญาเอกในสาขาวิศวกรรมชลประทานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาได้อย่างเต็มภาคภูมิ ในด้านการทำงานดร.ทองเปลว ผ่านการสั่งสมประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างหลากหลาย จนก้าวเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญตามลำดับตั้งแต่ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการชลประทาน ผู้อำนวยการส่วนอุทกวิทยา ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา รองอธิบดีกรมชลประทานฝ่ายบำรุงรักษาและอธิบดีกรมชลประทานคนที่ 33 จนถึงปัจจุบัน และด้วยวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล มองไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้การทำงานในด้านต่างๆทั้งทางด้านวิชาการและการบริหารจัดการองค์กร อาทิ แนวทาง RID Number 1 และ RID Number 1 Express 2020 ที่สามารถขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ยังมีความสามารถในการบริหารงานที่สอดคล้องกับความต้องการต่อภาคการเกษตร ทั้งการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร ยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะในช่วงโควิด -19 ที่สร้างงานภาคการเกษตรรองรับคนรุ่นใหม่และผู้ที่ตกงานที่ต้องการประกอบอาชีพเกษตรกร รวมถึงการพัฒนาภาคการเกษตรไทยให้สามารถส่งออกได้เป็นอันดับ1ใน 10ของโลก
จากเมืองพระธาตุขามแก่น ถิ่นเสียงแคน
ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน จนเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้บริหารผู้ใต้บังคับบัญชาไปจนสู่ประชาชน ล่าสุดคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนที่ 30 ณ วันที่ 18 สิงหาคม 2563 และจากผลงานต่างๆมากมาย ทำให้ชื่อ ดร.ทองเปลว กองจันทร์ อธิบดีกรมชลประทานคนที่ 33 ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของชาวชลประทาน สู่เส้นทางเกียรติยศของการทำงานแบบบูรณาการงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สู่ความยั่งยืนต่อไป